คู่รักต่างวัยซื้อบ้านเงินสด 40 ล้านตอกคนเคยดูถูกคบเด็กเกาะเมียกิน อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีที่ถึงแม้จะอายุต่างกันถึง 13 ปี แต่ก็เข้าใจและอยู่ด้วยกันอย่างแฮปปี้มาโดยตลอดระหว่าง เป็กกี้ศรีธัญญา กับฐากูล ตะเภาพงศ์ โดยทั้งคู่ควงแขนมาเคลียร์ปัญหาที่เคยถูกมาว่าเลี้ยงผู้ชาย ฐากูลเกาะเมียกิน ทำให้ต้องเลิกคบเพื่อนไปเลยทั้งคู่ก็ได้จับมือก้าวข้ามปัญหาดราม่าและซื้อบ้านหรู 40 ล้านบาทด้วยกัน โดยทั้งคู่ได้มาเปิดใจผ่านรายการแฉโดยหนุ่มถาบอกว่าแรกๆโดนว่าตลอดเกาะเมียกิน มีแอบคิดลึกๆในใจว่าทำไมเขาต้องมาพูดถึงเราแบบนั้น ทั้งๆที่เขาไม่ได้มารู้เรื่องเราเลยว่าเราเป็นยังไง เขาไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางในชีวิตว่าเราเริ่มต้นกันมายังไง กว่าเราจะต่อสู้ช่วยกันทำอะไรบ้าง ด้วยภาพที่เขามองเด็กคนนี้มันอายุน้อยกว่าตั้งเยอะ ทำไมถึงต้องมาอยู่กับเขาเกาะเขากินหรือเปล่า เป็กกี้เผยต่อว่าที่ผ่านมาเพื่อนบางกลุ่มดูถูกเราที่มีแฟนเด็กอนาคตไม่มีหรอกเอาทำไมเลิกกันไปเถอะ เป็กฟังแล้วรู้สึกชาไปครึ่งซีกเราก็เลิกคบไปเลย ซึ่งเป็กชอบในความมุ่งมั่นความชัดเจนของถาเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ถ้าเข้ามาแล้วเป็นภาระ เป็กจะไม่เอาเลยแต่เขาไม่เคยทำให้เป็กรู้สึกเป็นภาระทางจิตใจเลย เขาไม่เคยมีเรื่องให้เราร้อนใจ เราเคยคบแฟนอายุมากกว่าฐานะครบถ้วนแต่ทุกข์ใจแต่กับถาไม่มีเรื่องทุกข์ใจเลย ตอนนี้ทั้งคู่ช่วยกันสร้างตัวซื้อบ้านเงินสด 30-40 ล้านสร้างมา 2 ปีแล้วเหลือตกแต่ง คาดว่าจะเสร็จภายในปีนี้